สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับมาต่อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้ว ปัญหาของกีตาร์ตัวนี้ถูกทำการแก้ไขแล้วนะครับ ปัญหาของเขาตอนมาในครั้งแรกก็คือบริเวณกลุ่ม fret แถวนี้มีปัญหานะครับ ทาง shop ทำการเช็คคอเช็ค action เช็คความผิดปกติ แล้วก็หาปัญหาของกีตาร์ตัวนี้เจอแล้วทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาทำการวัด neck relief นะครับ เช็คดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง neck relief เท่าเดิมเลยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เป็นค่าเดิมที่เคยเซตกีตาร์ตัวนี้ทาง shop เคยเซตแล้วนะครับ แต่เซตเมื่อประมาณเป็นปีละกีตาร์เกิดปัญหาทางน้องก็เลยถือมาให้ดูนะครับว่าต้องแก้ไขแล้วก็ต้องทำยังไงบ้าง action ครับที่ fret สิบสอง ศูนย์จุดศูนย์หกห้า นะครับ เป็น action เดิมเลย ข้างบนเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า นะครับ ก็เป็น action เดิมเหมือนกันนะครับ คอปกติ action ปกตินะครับ ทีนี้มาดูปัญหาที่แก้ไปนะครับ ติด fret แถวแถวช่วง fret หนึ่ง อี fret สิบสอง นะครับ แล้วก็ สอง อี fret สิบสอง แก้ให้เรียบร้อยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นถูกทำการแก้ไข และทาง shop ก็ลบในเรื่องของจุดผิดพลาด จุดที่ fret เกิดปัญหาของกีตาร์ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แก้สำเร็จลุล่วงไปแล้ว ถ้าแก้ถูกอย่างที่เคยบอกนะครับ ถ้าแก้ถูกปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาเล็กนะครับ แต่ถ้าเราทำการแก้ไขผิดผิดเนี่ยหรือผิดวิธีเนี่ย ปัญหาพวกนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่ทันทีนะครับ บางทีมันติด fret นี้ ในความเข้าใจของเราบางทีเราไปแก้ fret อื่นๆเราไม่ทำการแก้ fret นั้น หรือแก้ fret ข้างเคียงของเขานะครับ มันทำให้ปัญหาเนี่ยไม่ถูกทำการแก้ไขตรงจุด มันก็จะทำการไปปรับหน้า fret ไปตอก fret อื่น ไปยก fret อื่น โดยที่ไม่ได้ทำการโฟกัสลงไปที่ปัญหาณจุดนั้นๆนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ action ได้ action ดีเหมือนเดิม คอได้คอดีเหมือนเดิมนะครับ เสียง balance preamp อะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ preamp ตัวนี้ทาง shop ก็จะเป็นคนติดให้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่านะครับเท่าที่จำได้ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ส่งงานกีตาร์ตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ